โมอามีนาเผยแล้วสาเหตุแตงโมโตโน่ห่างกัน สาวโมอามีนารับโพสต์ไอจีฉะเพื่อนทำแตงโมห่างโตโน่ อุปบอกอักษรออ่างรับ unfollow ทั้งครอบครัว ไม่หวั่นอีกฝ่ายโต้กลับ รับห่วงแตงโมเผยสภาพจิตใจปกติ หวังให้คืนดี แจงรอทั้งคู่พร้อมแถลง เมินเป็นกาวใจ
ก็รู้จักกันนั่นแหละกับเพื่อนอะ
เพื่อนใกล้ตัวมากอักษรย่อ
ไม่ใกล้ไม่ไม่ไม่ใกล้ตัวหนูหรอก
อืม
อืมก็ตามไอจีเลยนั่นแหละ
เพราะว่าคนที่ออกมา ที่เราออกมารู้แล้ว
โมก็โมก็ไม่ได้ตอบแล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่โมออกมาบางทีโมก็ เหตุผลเราเราก็ไม่ได้จะออกมาปกป้องอย่างเดียวเรารู้ว่าพี่เราเป็นยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่ดึงคือถ้าดึงโมเข้าไปเกี่ยวด้วยเนี่ย โมถึงจะออกมาพูดแบบนี้ ตอนแรกเขามีปัญหากันเองนั่นคือ เรื่องของเขาซึ่งเราไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วแต่อย่าเอาเราเข้าไปยุ่ง
ค่ะ แล้วตอนนี้
ไม่กลัวค่ะเพราะโมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
อืมแต่เห็นเหมือน
ไม่ได้ทำอะไรผิด
แต่เห็นว่าในคอม
ต่อให้เขาออกมาพูดเขาก็ตายเองป่ะ
อย่างแล้วเราได้มีพูดคุยอะไรกับแตงโมถึงเรื่องเอ้ยกับแตงโมเรื่อง
เราก็ให้กำลังใจพี่เราอะค่ะว่าช่างมันเดี๋ยวก็ผ่านไป อย่าอย่าไปกลัวอย่าไปอะไรมากมายเราอยู่ชีวิตทำชีวิตของเราให้มีความสุขก็พอแล้วก็พูดแค่เนี้ยค่ะ
แต่เห็น
มีอะไรให้ช่วยก็บอก
เหมือน หรือว่ายังไง
คุยทำไม
เออ